เฮ้ย
ราชสีห์ขนเขียวสบายดีหรือไม่ เฮ้ย ยานี่ นี่
เออเออเออทางไหนอ่ะ เออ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 ทางนี้อ่ะเออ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 ทางไหนอ่ะทางออกอยู่ไหนเนี่ยเออเออ
นี่ นี่
เออเออ
เจ้าโง่ แล้วคนที่เจ้าช่วยล่ะ
เออพี่ลิง เฮ้ย ว้าอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ลิง เฮ้ย เฮ้ยพี่ลิง เออ โอ้ชัดเลยว่าไม่รู้แล้วไงเนี่ยว่าเป็นถ้ำปีศาจ เขี้ยวยาวเลยโอ้โหนี่มันอะไรกันอ่ะหรือว่า
ใช่ นั่นมีชีวิต
อุ้ย พี่ลิงเขาวันนี้น่ากลัวกว่าตำหนักยมบาลอีกอะ
อ๋อ
เสี่ยวเสวียนเฟิงดีดีดีมาลาดตะเวนจับชาวบ้านได้ทำอาหารเย็นดีดีดีสักเจ็ดแปดคน อืม ไปไป เอาหยุด พวกเจ้าทำไรอะ
ฮะ เราสามพี่น้องมาขอพึ่งพิง
ขอพึ่งพิง อืมหน้าไม่คุ้นเว้ย อืม พวกเจ้าเป็นปีศาจมาจากที่ไหน
พวกเราคือ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ้าว
โลออนกลิ่นนี้ไม่คุ้น ทำไมถึงมีกลิ่นของมนุษย์ อืม เออเฮ้ยอ๋อ มีหางเนี่ย
ไต้อ๋องข้าจะมีกลิ่นมนุษย์ได้อย่างไรข้าเป็นปีศาจจิ้งจอก
เออใต้อ่องใต้อ่องมานี่มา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 
อ่าฮะฮะ
เราสามคนได้ยินว่าเขาซื้อถั่วมีใต้อ่องสามท่านเพราะเรามาเพราะชื่นชมชื่อเสียง
อ๋อมาเพราะได้ยินเรื่องงานชุมนุมหมื่นปีศาจแน่
อือใช่ใช่
ใช่ ชุมนุมหมื่นปีศาจ
เออใช่เลย
ขอไต้อ๋องช่วยแนะนำพวกเราด้วย
ไม่ยากไม่ยาก
เออ
งั้นไปไปกันเลย
เออใช่
ไปมาไป เร็วหน่อย คนข้างหลังเดินตามข้ามาให้หมด เร็วเข้าอย่าชักช้าเฮ้ยเร็วเข้า
เฮ้ยอยู่นิ่ง
เดี๋ยว ไวหน่อย
รีบเดินไป เร็วเร็ว
เดินไปเดินไป
ไปเซ่โธ่เร็วเร็ว
เร็วข้างหลังก็ตามข้ามา
เร็วเซ่
เดินไป ไม่นะเร็วสิ
ไปไปเร็ว
ไปตามไปตามไป
ไป
เร็วหน่อยดิไปเดินเข้าไป
เฮ้ยเร็วหน่อยเร็วเร็ว เดินเข้าไปสิ
และชักช้านักสิ
ไป อย่าชักช้า
คนข้างหลังก็ตามข้ามา
ไป ไปไปเร็วเข้าเร็วเข้า
ไปรีบเดิน
เอาละ
ไม่นะอย่าทำเราเลย
พวกเจ้ารออยู่ที่นี่ให้ข้าเข้าไปแจ้งไต้อ๋องส่วนพวกเจ้าพาตัวคนเข้าไป
เร็วเข้าเร็วเข้ารีบเดินหน่อยสิ
ไปเร็วๆทักช้าลีลา
เอ๊ะ พวกเจ้าก็ยังมัวแต่ยืนเฉยสิไปแล้ว
อ๋อเออ
เออเออเออไปไป
ไปไปไป
ไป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 
ไป
โอ้โห เจ้านี่รู้จักจัดแจงจริง
เอ้
ๆอ้าว
ย
ทำอะไร
ข้าน่ะมาเพราะชื่นชมชื่อเสียงมามือเปล่าไม่ได้เรียกของล้ำค่ามาให้ไต้อ๋องทุกท่านแน่นอนว่า
อ๋อ
ข้าไม่ได้ลืมที่ท่านช่วยแนะนำ
อ๋อ ข้าก็ว่าเรื่องอะไรใช้ได้เลยนี่เจ้าหนู มา อันนี้ เจ้ามาจากที่ไหนอ่ะ
เขาฮวากัวซาน
เขาว่ากัวซานหรืออืมชื่อนี้ไม่ดีเท่าไหร่แค่ฟังก็รู้สึกว่าไม่มีรสชาติแล้ว อะไร มองหน้าทำไมข้าไม่กินเจ มีแต่ดอกไม้แล้วก็ผลไม้
ใช่ ข้ารู้ข้ารู้
ขอข้าดูหน่อยมีของดีอะไรฮะ ไหน
เฮ้ย
จะทำอะไรฮะ ดูหน่อยก็ไม่ได้มา ไปไปเร็วเดินไปเดินไปเดินไป
ไปเดินไป
เจ้าลิงบ้านี่เขาต้องไปหลอกกินอะไรอีกแน่ๆเอาแต่เรียกใช้พวกเราสองคนน่ะเขาต้องไปหลอกกินอีกแน่เพราะฉะนั้นคนที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือหมูเฒ่าอย่างข้า
ไปเดินไป ไป
โอ้
เดินไปเร็ว
ฮะผู้อาวุโสเตือน
อ๋อ
ไปอย่าชักช้า โถ่เอ้ย หงุดหงิดเว้ย
ไปแล้ว
นี่พวกเจ้าดูซิว่านั่นคือใคร
เฮ้ยพวกเจ้าดูนั่นสิ นั่นใครอ่ะเขาว่าน่ะคุณคุณ
เออ แม่นางเสือเสี่ยววางใจได้แล้วพอปีศาจกระจอกแค่นี้ยังไม่พอให้หมูเฒ่าอย่างข้าลงมือเลย
เฮ้ยเงียบๆ
รีบไป
โอ้ยโถ่เอ้ย
หัวหน้าอ่าอ่าอ่า
หัวหน้า
เอ้ยรอดตัว
พี่ใหญ่เจ้าลิงซุนหงอคงนี่เก่งกาจมากเลย
พวกเราอยู่ที่นี่ก็เป็นได้แค่ใต้อ๋องตอนเขาอยู่ที่เขาหัวกัวซานสมญามหาเทพเสมอฟ้าก่อเรื่องในตำหนักฟ้า
เรื่องตอนนั้นคงพูดเกินจริง ขนาดข่าวลือของพี่ใหญ่ยังว่ากลืนทหารสวรรค์หนึ่งแสนนายได้ในคำเดียว
ขอแค่พวกเราจับพระถังนั่นมาแล้วกินเนื้อพระถังแม้แต่พระพุทธเจ้าเราก็ไม่กลัวถึงตอนนั้นก็ขังเจ้าลิงนี่อีกห้าร้อยปี
<laughs> ดี พอได้ยินน้องสามบอกว่าเนื้อพระถังต้องมีวิธีกินรอน้องสามมาแล้วต้องให้เขาอธิบาย
ถ้ามีน้องสามอยู่ เจ้าลิงนั่นก็แค่เจ้าลิงกระจอกละ
ไต้อ๋อง ไต้อ๋อง ไต้อ๋องทั้งสองแย่แล้วขอรับซุนหงอคงมาที่นี่แล้ว
เจ้าว่าอะไรนะ
อ๋อวันนี้ข้าไปลาดตระเวนบนเขา เห็นว่ามีคนอยู่ตรงนั้นลิบๆนึกว่าเป็นชาวบ้านที่เดินหลงทางเออแล้วแล้วก็กล่าวว่าจะจับตัวมาเพื่อเป็นกับแกล้มให้ไต้อ๋องทั้งสองโอ้ย
พูดเข้าเรื่อง
อ่า จากนั้นข้าน้อย ก็เลยเดินไปดูข้างหน้า พอดูแล้วเว้ยเว้ยมันผิดปกตินี่นะ เจ้านั่นหน้าตามีแต่ขน เฮ้ยปากนี่อย่างกระเทพสายฟ้า อืมอ๋อมือยังถือไม้พลองอีกด้วย ตอนนั้นน่ะข้าน้อยถึงนึกขึ้นได้ก่อนหน้านี้ไต่อ๋องเคยบอกว่าต้องระวังซุนหงอคง
เจ้าเจอตัวมันที่ไหน
อ๋อหินก้อนใหญ่ที่ห่างออกไปสามลี้ขอรับ เขายัง เล่นไม้พลองอยู่ตรงนั้นปากนี่ก็ยังพึมพำไม่หยุดครั้งแรกแทงเข้าปากไต่อ๋องครั้งที่สองทุบจมูกอ๋องรองครั้งที่สามหักปีกอ๋องสามซะ
มาก็ดี เราจะดูว่าจะเหยียบเขาตายในครั้งเดียวได้ไหม
น้องรองอย่าใจร้อนไป
ทำไมพี่ใหญ่
เจ้าลิงตัวนั้นน่ะเจ้าเล่ห์เกินใคร มันกล้ามาที่เขาซือถัวอย่างโจ่งแจ้งเกรงว่าจะมีคนลวง
พี่ใหญ่ ท่านคงไม่ได้กลัวหรอกนะ
น้องรองเอ๋ย เรารอน้องสามกันก่อนเถอะ หัวเราะอะไร
อ๋อเปล่าเปล่าขอรับข้าน้อยหัวเราะว่าซุนหงอคงไม่เจียมตัวร่นหาเรื่องร่นหาที่เออเออที่
ล้นหาที่ตาย
อ๋อขอรับใช่ขอรับ
เสี่ยวต้นเฟิงถ่ายทอดคำสั่งให้ลาดตระเวนในถ้ำหากพบเบาะแสของเจ้าลิงนั่นให้รายงานทันที
ขอรับไต่อ๋อง
ช้าก่อน เรื่องซุนหงอคง ข้าเคยพูดกับเจ้าเมื่อไรกัน
ฮะพี่หญิง พี่หญิง
เสียวเสียว
พี่เซินพี่เห็นพี่สาวข้าบ้างไหม
เสี่ยวเสี่ยว
ปีศาจ
ปีศาจหมูตอน
ปีศาจนะ
ปีศาจ อย่ากินเราเลย
เออทุกทุกทุกท่านทุกท่านไม่ต้องกลัวหมูเฒ่าอย่างข้าเป็นคนดีเออพวกเรามาช่วยพี่สาวเอาไม่ใช่ดิเออพวกเรามาช่วยทุกท่านนะ
ท่านเห็นพี่สาวข้าบ้างหรือไม่
ข้าไม่เห็นอาหลีเลย
พี่หญิง
ใครนะอย่าหนีหยุดนะ
ปีศาจปีศาจมาแล้วรีบไปสิรีบไป
ได้ถอยไป
เร็วเข้าเร็ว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 ไปจะหนีไปไหน ห้ามไป
พวกอาวุโสตือทำไงดี
อ๋อ พวกเจ้าหนีไปก่อน
ลุย
พวกอาวุโสตือระวังตัวด้วยไป
ข้าจะอยู่และเป็นเพื่อนเจ้าเองนี่นะ นี่อ่ะเฮ้ยจ้า นี่ ฮ่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้า
เอ๊ะ อะไรอ่ะติดอะไรอ่ะ
อ่าถึงคราบ เดี๋ยวรู้เลยเป็นไง
เอ๊ะ
ไม่ได้แต่ตาย
นี่นะ นี่จ้า เฮ้ย
ราชสีห์ขนเขียวสบายดีหรือไม่
สุนหัวคง
เฮ้ย นี่
เออเออเออทางไหนอ่ะ เออเออเออทางนี้อ่ะเออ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 ทางไหนอ่ะทางออกอยู่ไหนเนี่ยเออเออ
นี่ นี่ นี่
เออเออ
เจ้าโง่ แล้วคนที่เจ้าช่วยล่ะ
เออพี่ลิง เฮ้ย ว้าอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ลิง
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยพี่ลิงเฮ้ย เออ เฮ้ยชุบโอ้
นี่ เฮ้ย โอ
โห้ พี่ลิง
ฮะ
พวกเราถูกกินแล้วอ่ะ
เจ้าโง่ฉลาดหน่อยสิ
ฮะ
ฮะเสียวเสียวล่ะ
อะไร เสียวเสียวหนีไปได้แล้วเราดูแลตัวเองก่อนเถอะนะ
อ้อหนีไปได้ก็ดี
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย เออ
มหาเทพมหาเทพเลิกแทงเถอะเลิกแทงเถอะนะ
ไหนๆก็มาแล้วเล่นอีกหน่อยก็แล้วกัน
เออเอาเลยพี่ลิง
โอ้
อาจารย์ของของพี่ใหญ่ข้านะ
โอ้ยหุบปากสนองรอง
เออเออพี่ลิงตรงนี้ฉันได้มะ
แหม เอ๊ะ ไม่รู้อ่ะจะลองดูสิ
เออเออนี่แน่
โอ้โหโอ้
นี่แน่
โอ้โอ้ยมหาเทพมหาเทพโปรดไว้ชีวิตด้วยปล่อยข้าไปเถอะ
ปล่อยเจ้าไปเหรอแล้วเจ้าปล่อยชาวบ้านหรือไม่เล่าฮะ
โอ้ยโอ้โห โอ้โหมหาเทพ ท่านฟังข้าพูดก่อนข้ากับน้องรองล้วนแต่มาจากสำนักพุทธพวกข้าก็กินเจจนชินแล้วไม่เคยกินคนมาก่อนเลยดื่มเหล้าก็ดื่มแต่เหล้าผลไม้
ควร ตายที่สุดนี่
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่ามหาเทพอย่าทำเช่นนี้ ที่นี่มีปีศาจมากมายต่อให้ตีข้าตายท่านก็ฆ่าปีศาจไม่หมดหรอก
อะไร หัวเราะฉัน
แต่ข้าเป็นไต้อ๋องของที่นี่ ควบคุมพวกปีศาจให้ได้แน่ต่อไปจะไม่ทำร้ายพวกชาวบ้านอีก
ดูดิ คำพูดของเจ้าหมูยังไม่เชื่อเลย
มหาเทพท่านต้องเชื่อฟังข้านะมหาเทพหากข้าโกหกขอให้ถูกฟ้าผ่าข้าจะปล่อยชาวบ้านทั้งหมดเลย นับจากนี้ไปมนุษย์กับปีศาจจะไม่เป็นศัตรูกันบุญบารมีนับพันปีขอร้องท่านละครั้งนี้ปล่อยข้าเถอะ
ได้ข้าจะเชื่อเจ้าสักครั้งงั้นก็ตกลงตามนี้มนุษย์กับปีศาจจะไม่เป็นศัตรูกันอีก
ได้ได้เลยมหาเทพเออ
อ้าปากนี่
เออเออเออ
ต้องให้สั่ง
ชูแวบ landing อย่างสวยงาม
ถ้ากล้าออกมาก็ย่อมมีวิธีกลับเข้าไป
มหาเทพปากข้าไม่ถูกโฉลกกับท่าน
จะแปรงฟันด้วยล่ะ
กลิ่น
ท่านมหาเทพ
ใครคิดว่าไม่สำคัญ
เราสำนึกผิดแล้วต่อไปจะสั่งอะไรสั่งมาได้หมดเลย
ต่อไปเหรออืม
แม่นางท่านนี้ น้องรองข้าไม่ได้หลอกเจ้าหรอก วันนั้นน่ะ ไม่ได้จับตัวพี่สาวเจ้าจริงๆอีกสองวันนางก็อาจจะกลับบ้านแล้วก็ได้ นะเออ
ไม่เช่นนั้น ลองผ่าออกดูดีมะ
เอ๊ะมหาเทพเรื่องนี้จะล้อเล่นไม่ได้นะ
เอ้ยไม่เป็นไรพรุ่งนี้ข้าหมูเท่าจะตามหาดู
สุนหงอคง